สวัสดีค่ะคุณลูกดวงต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot นะคะสำหรับท่านใดก็ตามที่เข้ามาครั้งแรกฝากกดติดตามกดถูกใจ เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำ Pick a card กันค่ะ แม่หมอมีกองไพ่ด้วยกันทั้งหมด 2 กองนะคะนี่คือกองที่ 1 และนี่คือกองที่ 2 นั่นเองค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำนะคะ Pick a card กันในหัวข้อที่ว่า ในตอนนี้ความรู้สึกของเขาคนนี้ที่มอบให้กับคุณเนี่ยมันจริงจังถึงขั้นไหนแล้วนะคะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์หลังจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้น คุณกับเขาจะมีโอกาสพัฒนาไปสู่การเป็นแฟนไหม หรือถ้าเป็นความรักที่เป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยาอยู่แล้ว จะมีเรื่องราวอะไรดีๆกันเกิดขึ้นหรือไม่ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้ในอนาคตนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น เขายังคงรักและจริงจังรวมไปถึงซื่อสัตย์กับคุณคนเดียวอยู่ใช่หรือเปล่าไพ่อยากเตือนอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณกับเขาคนนี้ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตกันบ้างนะคะแม่หมอก็มีไพ่ด้วยกันทั้งหมด สองกองนี่คือกองที่ 1 กองที่ 2 นะ ชอบกองไหนก็ลองเลือกกองที่ใช่ ลองเลือกในสิ่งที่ใช่สำหรับคุณดูนะคะ และสำหรับใครก็ตามที่เข้ามาครั้งแรกค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะ แม่หมอมีนะคะ ทุกๆแพลตฟอร์มเลยทุกๆช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น IG TikTok นะคะ Facebook นะคะหรือจะเป็นใน LINE นะคะ ใครก็สะดวกในการติดตามช่องทางไหนก็สามารถกดติดตามในช่องทางนั้นได้เลย และสำหรับใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวค่ะ สามารถนะคะที่จะติดต่อจองคิวเข้ามาทำตามตรงนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งแบบพิมพ์และแบบโทรนะคะสำหรับแบบพิมพ์เนี่ยนะคุณลูกดวงสามารถส่งรูปคนรักคนคุยของคุณ ใครคนนั้นที่อยู่ในใจใครคนนั้นที่คุณคุยด้วยเนี่ยมาเพื่อเช็คพลังงานได้นะคะนะซึ่งนะคะการใช้รูปประกอบมันจะทำให้เกิดความแม่นยำในการเปิดไพ่มากกว่านะคะ จะได้ชัดเจนไปเลยว่าเป็นพลังงานของคนนี้ ทุกข้อมูลของคุณลูกดวงที่ส่งมาจะเป็นความลับทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากคุยกับแม่หมอเป็นการส่วนตัวนะ แนะนำจองล่วงหน้า 1 วันนะคะ จะมีคิวให้ในวันถัดไปตั้งแต่บ่ายโมงถึง6โมงเย็นนั่นเองค่ะ สะดวกเวลาไหนก็เลือกแล้วกันเนาะมีทั้งแบบ 30 นาทีและ 1 ชั่วโมงนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรานะคะมาตั้งจิตอธิษฐานอันเป็นสมาธิไปพร้อมๆกันค่ะนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันนะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพลังงานไพ่กองที่1นะคะ คุณเลือกนะคะไพ่เกือกม้านะ Horse Shoes นะคะ Good Luck นะ ความโชคดีใดๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณลูกดวงจากนี้ไปนะคะไพ่นี้เป็นสัญญาณของความโชคดีทั้งปวงนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน การงานความรักค่ะ ตัวของคุณนั้นอาจจะกำลังได้พบได้เจอเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกไม่ช้านานนี้นั่นเองนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะไพ่อยากจะส่งสัญญาณบอกกล่าวหรือเล่าสิ่งใด เกี่ยวกับเรื่องราวความรักของคุณลูกดวงกันบ้างนะคะ เขาคนนั้นที่อยู่ในใจของคุณเนี่ยนะเขามองความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกดีๆที่มีให้กับคุณลูกดวงอย่างไรกันบ้างนะ มาดูกันนะคะว่าไพ่กองนี้จะเป็น energy ของคุณเป็นพลังงานของคุณหรือไม่ The Strength โอ้ความชัดเจนใดๆกำลังเกิดขึ้น The Death นะคะ <clears throat> Page of Coin Two of Spear นะคะ แม่หมอรู้สึกได้ว่า ความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ในช่วงแต่ก่อนเนี่ยอาจจะเกิดการมามาหายหายนิดนึงนะ หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ในอดีตเนี่ยคุณลูกดวงเคยตัดสินใจว่า ไม่เอาแล้วอยากตัดจบแล้ว เราเหนื่อยเหลือเกิน เรารู้สึกว่าเราต้องเป็นคนที่คอยควบคุมในสถานการณ์นี้ เขามาบ้างหายบ้าง เขาทำให้คุณเกิด energy ของความรู้สึกกังวลใจและสับสนนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีการเหมือนคุยกันสักพักหนึ่งแล้วก็หายกันไปนะคะ จนเหมือนจะขาดกันไปแล้ว แล้วก็มีการกลับมารื้อฟื้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง The Jade นะคะมันเป็นสัญญาของการสิ้นสุดนะ ดังนั้นจึงมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่คนที่มาเจอไพ่กองนี้นะคะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเคยคุยกัน แต่มันมีบางจุดในช่วงนั้นที่อาจจะทำให้ลืมๆกันไป ไม่ได้คุยกันไป อาจจะต่างฝ่ายต่างยุ่งก็ได้นะคะ หรืออาจจะเกิดการงอนอะไรบางอย่าง แล้วเขาคนนี้เป็นฝ่ายทักกลับมาหาคุณเอง ทักกลับมาง้อนะคะ ทักกลับมาชวนคุยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ มันจึงทำให้คุณเกิดความสับสนว่า เอ๊ะ ยังไงดี เขาอยากไปต่อกับเราไหม ลึกๆมันเหมือนในใจของคุณเนี่ยอาจจะเกิดความสับสนอยู่ว่า ความรักครั้งนี้ที่ได้พบได้เจอเนี่ยนะ มันใช่หรือเปล่า มันจริงจังหรือเปล่า เขารู้สึกดีกับคุณลูกดวงจริง ๆ หรือไม่นะคะ หรือรวมไปถึงนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของใครบางคนที่คุณกำลังมีคนคุยเข้ามานะ หรือมีคนรักอยู่นะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยผ่านการผิดหวังเสียใจแบบหนักหน่วงมาก่อนนะจนเราคิดว่าเราคงไม่อยากเปิดใจให้กับใครแล้ว เราไม่อยากสนใจใครแล้วนะคะ จนกระทั่งคนเนี้ยเข้ามา มันทำให้คุณเกิดความรู้สึกหวั่นไหวนั่นเองค่ะ ตัวของคุณก็เลยอาจจะรู้สึกงงๆเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าเราก็ยังเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อยู่ดีนะ ดังนั้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความรักที่คุณถอดใจไปแล้วนะคะ เหมือนจะเลิกเหมือนจะไม่คุยแล้วกลับมาคุยกันใหม่ หรือตัวของคุณเนี่ยอาจจะเจ็บช้ำเจอความรักที่ไม่ดีมา หรืออาจจะเป็นพลังงานของเขาที่เพิ่งจบกับใครก็ได้นะคะ แล้วทีเนี้ยมาเจอคุณพอดี มันเลยทำให้หัวใจเนี่ยมันเป็นสีชมพูขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะมันเหมือนมีการรื้อฟื้นใดๆเกิดขึ้น แต่ตัวของคุณลูกดวงใจของคุณลึกๆ ก็ยังคงหวั่นไหว ยังคงคิดมากอยู่ดีว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเขารู้สึกดีกับคุณหรือเปล่า คิดอย่างไรกับคุณลูกดวงนะคะ เรามาดูกันนะคะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณลูกดวงอีกไพ่อยากพูดอะไรถึงคุณนะ Five of Cups The Lover The Fool Justice นะคะ ขออีกใบหนึ่งนะ The Temperance นะคะ ก่อนหน้านี้เหมือนคุณกับเขาอาจจะมีความอึดอัดใจใดๆอะไรบางอย่างกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ อาจจะมีความรู้สึกที่ไม่เข้าใจกันในบางสิ่งบางอย่างนะ อย่างเช่นบางท่านเนี่ยนะคะ อาจจะเหมือนกับมีจุดมีบางโมเมนต์ที่เราไม่เข้าใจว่าแท้ที่จริงแล้วเขารู้สึกกับเราอย่างไรนะมันเหมือนตัวของคุณเองอาจจะเป็นคนที่กล้ากล้ากลัวๆแล้วก็ยังคงเจ็บปวดเกี่ยวกับความรักครั้งเก่าๆหรือการสูญเสีย การเสียใจเกี่ยวกับรักเก่าอยู่แล้วพอมาเจอรักใหม่ ซึ่งเป็นเขาคนนี้ค่ะ คุณลูกดวงก็เลยอาจจะยังคงกล้ากล้ากลัวๆนะ The Lover ความรักเกิดขึ้นแล้วนะคะ ในหัวใจระหว่างคุณกับเขานะ เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ออกแบบบอกออกมาอย่างชัดเจนว่าเราเป็นอะไรกันก็เท่านั้นเองนะคะ The Temperance นะคะ คุณรู้สึกได้ว่าเขาคนนี้มาเริ่มเปลี่ยนอะไรบางอย่างทำให้คุณเริ่มอาจจะรับรู้ได้ถึงพลังงานของความรักอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งที่ผ่านมาคุณเหมือนยังเจ็บปวดหรือเสียใจเกี่ยวกับการสูญเสียความรักเก่าๆหรือใครบางคนที่ทำให้คุณเสียใจอยู่เลยนะคะ ความรักครั้งนี้มันเหมือนกับคุณอยากลองอะ่ะ แล้วก็เขาเองก็อยากลองเหมือนกันนะเป็นช่วงระยะเวลาที่ต่างฝ่ายต่างอยากเรียนรู้ อยากพัฒนาและอยากเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้ให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาอัปเดตหัวใจของเขากันนะคะ เขามองคุณลูกดวงอย่างไร เขารักคุณลูกดวงหรือไม่ เขาคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณลูกดวงนะ I left you before you could leave me. I hid who I really am from you. ถ้าคุณคิดจะทิ้งเขาแล้วก็เขามีความคิดว่าเขาจะไปจากเราก่อนที่เราจะได้ทันทิ้งเขานะคะ เขารู้ตัวว่าบางครั้งเขาอาจจะทำตัวไม่น่ารักกับคุณ อาจจะทำให้คุณผิดหวังหรือเสียใจกับการมามาหายหายของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คนคนนี้เป็นคนเก็บอาการนะคะ เหมือนกับเป็นคนที่อาจจะไม่พูดความรู้สึกที่แท้จริงออกมาสักเท่าไหร่ แต่ตัวของเขานั้นน่ะก็กลับมาตายรังนะคะ I know that I crossed the line with you นะคะ เขารู้ตัวว่าสุดท้ายเขาก็ต้องกลับมาอยู่กับคุณนะ Sometimes I'm stay awake thinking about you บางครั้งเขาเองเขาก็เริ่มรู้สึกนึกถึง แล้วก็คิดถึงคุณลูกดวงจากใจของเขาจากความรู้สึกของเขาเช่นกันนะคะดังนั้นคนคนนี้มองว่าเขามีความรู้สึกนึกถึงแล้วก็คิดถึงคุณลูกดวงนะ เขารู้ตัวว่าเขาไปไหนไม่รอดหรอกยังไงเขาก็ต้องกลับมาจริงจังหรือลงเอยกับคุณ หรือความสัมพันธ์ของเรากับเขาจะได้ไปต่อนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาเองก็มีความรู้สึกนึกถึงและคิดถึงคุณนะอ่ะเป็นความรักที่ต่างฝ่ายต่างเริ่มรักกันนะคะ แล้วก็ เป็นช่วงระยะเวลาของการเริ่มต้นสู่การเปลี่ยนแปลงนะ คนคนนี้มีแนวโน้มจะจริงจังและเปิดตัวกับคุณลูกดวงหรือไม่มาดูกันค่ะ King of Swords นะคะ ได้พลังงานของ The Moon โหขี้หึงด้วยนะคะ Four of Coins Six of Cups ขออีกใบหนึ่งค่ะ ได้พลังงานของ Knight of Swords แม่หมอรู้สึกว่าถ้าความสัมพันธ์เนี้ยคุณลูกดวงยังคงไปต่อนะ ถ้าคุณยังคงไปต่อในความสัมพันธ์เนี้ย ซึ่งต่างฝ่ายต่างอาจจะกล้ากล้ากลัวๆเกี่ยวกับเส้นทางของความรักนะคะ แต่แม่หมอว่าต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 4-6 เดือนจากนี้ไป ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีความเข้มแข็ง มีความแข็งแกร่ง มีความชัดเจนใด ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ตัวของเขาเนี่ยจะตัดสินใจที่จะจริงจังกับคุณไหมเนี่ย คงต้องใช้ระยะเวลา ลึกๆเขาเองก็กลัวการสูญเสีย ลึกๆเขาเองก็ไม่มั่นใจว่าคุณจะรักเขาจริง ๆ หรือเปล่า คุณจะรู้สึกกับเขาอย่างไรนะคะ Four of Coins นะคะ แต่จะบอกเลยนะว่าคนคนนี้คนกองเนี่ยขี้หึงนะคะ แต่ถ้าคุณลูกดวงคิดจะไปต่อกับเขาอะคุณจะต้องแบบเหมือนอยู่ในโอวาทหรือจะไปทำอะไรบางอย่างที่มันไม่น่ารักไม่ได้นะ เช่นจะไปแต่งตัวโป๊ๆอย่างเงี้ย คนคนนี้อาจจะไม่ชอบนะคะ แต่ว่าเขาจะมีการแสดงว่าเขาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณนะ คงต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 4-6 เดือนจากนี้ไป ความสัมพันธ์จึงจะมีโอกาสก้าวหน้า และมีการแสดงออกถึงความชัดเจนใด ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ8เหรียญค่ะ คุณอาจจะต้องอดทนนิดนึงกับความสัมพันธ์นี้นะ แต่แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์นี้ในความอดทนนี้ คุณลูกดวงจะได้รับผลตอบแทนที่ดี เขามีโอกาสจะจริงจัง มั่นคง ชัดเจน ความสัมพันธ์นี้มีโอกาส success ได้คบกันนะคะ เพียงแต่มันใช้ระยะเวลานานนิดหนึ่ง 4-6 เดือนเพื่อดูใจ เพื่อเป็นการฟันธงว่าเรากับเขาสามารถเข้ากันได้จริง ๆ ในระหว่างนี้นะคะ ที่เราคุยกันเนี่ย คุณจะเห็นเองว่าเขาเป็นฝ่ายขยับเข้าหาเรามากขึ้น เขาอาจจะชวนคุณออกไปดินเนอร์ ออกไปกินข้าว ออกไปใช้ชีวิต ออกไปใช้ระยะเวลาอะไรบางอย่างที่มีความสุขร่วมกันเยอะขึ้นกว่าปกตินั่นเองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากบอกอะไรกับคุณเกี่ยวกับความรักครั้งนี้บ้าง ไพ่ตีโลกาอยากสื่อสารอะไร อยากคุยอะไรกับคุณลูกดวง มาดูกันค่ะ ในตอนนี้นะคะ คุณอาจจะต้องต่อสู้ต่อไปในความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะรู้สึกเหงาๆบ้างนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่คนคนนี้ใครบางคนที่คุณคุยอยู่ด้วยจะเข้ามาเหมือนดูแลคุณนะ คนคนนี้จะเข้ามาดูแลช่วยเหลือคุณ ให้คุณที่รู้สึกเหงาหัวใจในตอนนี้เนี่ยเหมือนกับไม่เหงาอีกต่อไป แม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวคุณจะเห็นความห่วงใยหรือความปรารถนาดีที่ออกมาจากตัวตนของคนคนนี้นะคะ เขาคนนี้มีความปรารถนาดีมอบให้กับคุณ คุณจะได้มองเห็นถึงความห่วงใยในอนาคตที่เราทั้งคู่มอบให้แก่กันและกันนะคะ คุณได้ไพ่พระนารายณ์ทรงครุฑสยบราหูนะคะนะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเตือนคุณว่าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสไปต่อได้นะ ต่อยอดได้นะ พัฒนาได้นะ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นลำดับขั้นตอน มันจะค่อยๆดีขึ้นในรูทางของมัน และใบสุดท้ายค่ะ ได้ไพ่พระแม่ตีศักติด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสประสบความสำเร็จหรือ success รวมกันเป็นหนึ่งอย่างแน่นอนนะคะ พระแม่ตรีศักตินะคะ ก็คือพระแม่ลักษมี พระแม่อุมา พระแม่สรัสวดี อำนวยอวยพรอวยชัยคุณอยู่นะ คุณสามารถไปขอพรนะคะ กราบไหว้ท่านเพื่อรับความปังทางด้านความรักการงานการเงินได้นะคะ ท่านจะอำนวยอวยชัยอวยพร ให้คุณลูกดวงสามารถเดินหน้าสร้างความสัมพันธ์ที่จริงจังและมีความสุขได้ คุณกับเขาคนนี้มีโอกาสรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เป็นคนของกันและกัน ความจริงจังกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 เอาใจช่วยค่ะสำหรับใครที่รู้สึกว่าคำทำนายนี้เป็นของคุณเป็น energy ของคุณ เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายได้เลยนะคะ เรากับเขาได้ไปกันต่อแน่นอนจ้ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพลังงานไพ่กองที่ 2 นะคะ คุณเลือกได้ไพ่ Rings นะคะ A marriage will take place either romantic or business นะคะ ความรักความโรแมนติกการแต่งงานใดๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ซึ่งสิ่งนั้นจะมาพร้อมกับความโรแมนติก และรวมไปถึงธุรกิจที่กำลังอาจจะเกิดขึ้นค่ะ ว้าว พิเศษมากเลยนะคะ แสดงว่าคนที่เลือกได้ไพ่กองนี้นะคะ คุณอาจจะกำลังมีโอกาสได้สวมแหวนแต่งงานนะคะ หรือมีงานมงคลเกิดขึ้นกับคุณ บรรยากาศความโรแมนติกใดๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว ในไม่ช้าไม่นานนี้ และอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้สูง ที่คนรักหรือความรักของคุณเนี่ยอาจจะมาพร้อมกับธุรกิจการเงิน การเจริญเติบโตทางด้านจิตใจจิตวิญญาณ และชีวิต ของคุณนั่นเองนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ไพ่กองนี้เนี่ยอยากบอกอะไรกับคุณนี่เป็นสิ่งที่แม่หมอไม่ได้ใช้มานานมากแล้วนะคะไพ่ในแม่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไพ่อยากเล่าอะไรกับคุณลูกดวงนะคะ เกิดอะไรขึ้นสำหรับใครที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะสำหรับใครเข้ามาครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมอนิดนึงนะสำหรับใครนะคะที่อยากเช็ค energy ส่วนตัว อยากดูดวงส่วนตัวกันบ้างนะคะ ก็สามารถติดต่อจองคิวเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะนะสำหรับแบบโทรแนะนำจองล่วงหน้า 1 วันนะคะ ตัวเองมาดูกันค่ะ ในตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงกันเอ่ยขอดูบรรยากาศความรักของคุณลูกดวงหน่อย สี่ดาบนะคะ นิ่งๆเรื่อยๆหรอ เจ็ดถ้วยมีความคิดมากกังวลใจใดๆที่อาจจะเกิดขึ้น The World The Hermit นะคะ ว้าว มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไกลกันจังเลยนะคะ ความรักของคุณลูกดวงกับเขาคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นรักทางไกล มันมีเส้นทางของระยะทางของอะไรบางอย่างมากั้นขวางเอาไว้อยู่ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้สูงว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 อาจจะเป็นความรักออนไลน์เป็นรักทางไกลนะคะ ได้ energy ของ The World อ่ะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างประเทศต่างศาสนาต่างภาษาก็ได้นะคะ ได้ energy ของ Hermit ยิ่งตอกย้ำเข้าไปใหญ่นะคะ ว่ามีโอกาสที่คนรักของคุณอาจจะเป็นรักทางไกล เขาอาจจะเป็นคนไทยไปทำงานแต่ไปทำงานต่างประเทศ หรือมีการเดินทางอยู่เสมอ เป็นความรักที่อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน อยู่คนละที่คนละถิ่นกันนั่นเองนะคะนะเป็นความรักที่เรียบราบเรียบเรียบไม่ค่อยหวือหวาไม่ค่อยโรแมนติกมากมายสักเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นความรักที่ต่างฝ่ายต่างทำงานอยู่ในภาวะของความเป็นผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ Ace of the Potion นะคะว้าวแต่เรามีการตกหลุมรักกันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะคุณลูกดวงดังนั้นจึงมองว่าความรักของคุณลูกดวงอะค่ะ แม่หมอสัมผัสได้ถึงการที่แบบต่างฝ่ายต่างมีความรักมอบให้แก่กันและกันต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกดีมอบให้ในหัวใจของกันและกันอยู่นะคะเขาคนนี้รู้สึกดีกับคุณเขาคนนี้จริงจังกับคุณไหมแม่หมอมองว่าเขาเริ่มแบบ in love แล้วอะความรักใดๆมันเกิดขึ้นแต่ว่าเราอาจจะต้องแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเองไปอยู่ในจุดของตัวเองไปอยู่ในความรับผิดชอบของตัวเองนะคะคนคนนี้เริ่มเปิดใจและมีความรู้สึกตกหลุมรักหนึ่งเปาะให้กับคุณลูกดวงแล้วนะจ๊ะดีใจด้วยนะคะเขาคนนี้ตกหลุมรักคุณนะอาจจะเป็นความรักที่ราบเรียบเรียบเรียบไม่ค่อยตื่นเต้นแต่ว่าตัวของเขานั้นมีใจไม่ใช่แค่มีเน็ตแน่นอนนะคะเอาล่ะมาดูกันค่ะ ในสายตาเนี่ยมองมาที่คุณลูกดวงเนี่ยเขาคิดยังไงนะคะเวลาที่มองมาที่คุณคุณดูเป็นคนยังไงหรอในสายตาของเขาในตอนนี้นะคะมาดูกันนะ5เหรียญ The Jade โอ้โห เหมือนคุณเจอสภาวะอะไรบางอย่างเหมือนเขารู้ว่าคุณลูกดวงเคยเจอความรักที่เจ็บปวดมาก่อนคุณเคยเจอการสูญเสียการเสียอกเสียใจความรักที่ผิดหวังพังทลายมาก่อนหน้านี้เขารับรู้ด้วยว่าตัวของคุณลูกดวงอาจจะมีบาดแผลนะคะหรือเรากับเขาก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีจุดที่แบบเหมือนมีอุปสรรคทางด้านความรักเกิดขึ้นอย่างที่บอกเนาะอาจจะเป็นการไกลกันอาจจะเป็นการที่คุยกับใครบางคนซึ่งเป็นชาวต่างชาติหรือมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยมันก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะมันเหมือนยังไงดีเขารับรู้ว่าคนมีการเจ็บปวดเคยเจอเรื่องไม่ดีมานะคะ The Sun ค่ะแต่เขาอะก็รู้สึกว่าเขาได้รับพลังงานความอบอุ่นจากคุณลูกดวงนะคะคุณเป็นพลังงานที่เข้ามาแล้วว้าวเปิดโลกของเขาเลยนะคะทำให้เขารู้สึกได้ว่าอ๋อความรักจริงๆมันเป็นแบบนี้นี่เองนะหรือไพ่สองใบข้างหน้านี้อาจจะเป็นการที่บ่งบอกว่าบรรยากาศความรักนะคะในช่วงที่ผ่านมาของคุณทั้งสองนั้นอาจจะเคยเจอการผิดหวังเสียใจมาทั้งคู่เจอการหลอกลวงเจอการตัดจบไปแบบเสียอกเสียใจแต่พอคุณได้มาเจอกันนะคะไพ่ The Sun เปิดขึ้นนะคะดังนั้นในสายตาคุณคือที่สุดคุณคือ the best คุณคือแสงสว่างคุณคือสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มทำให้เขาคนนี้รู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะคุณคือ อันดับหนึ่งในหัวใจของเขาเลยนะในตอนนี้นะคะโอ้ได้ King of the Potion นะคะแล้วก็พลังงานของ9เหรียญนะคุณแลดูเป็นคนที่ perfect นะคะตัวของคุณแลดูมีพร้อมนะเขารู้สึกแบบนั้นน่ะโปรไฟล์ของคุณน่ะโอ้มันดูดีจังเลยคุณแลดูทำงานก็เก่งหาเงินก็เก่งมีความรับผิดชอบมีความสามารถคุณแลดูเป็นคนที่พื้นฐานชีวิตก่อนหน้าเนี่ยมันดีมาก่อนนะคะ King of the Potion เขารู้สึกได้เลยว่า คุณเป็นคนที่แบบรักใครแล้วรักจริงนี่เขารับรู้ถึงความอ่อนโยนของเรานะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนมีนิสัยของการอ่อนโยนน่ะเราเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่น เขาจึงมองว่าคุณเป็นคนที่แลดูแล้วแบบเหมือนมีความอ่อนโยน มีความเป็นแม่พระ มีความเป็นคนจิตใจดี มีความเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายอยู่ในตัวเองนะคะนะบางทีคนที่เหมือนกับทื่อๆอย่างเขาพอได้มาเจอคุณโอ้เขาได้รับการเอาใจใส่มันดีจังเลยเนี่ยเขาถึงได้รู้สึกอบอุ่นไงคะเพราะเขาอาจจะไม่ได้คาดหวังแล้วว่าจะมีความรักดีๆเข้ามา แต่พอมีคุณเข้ามาคุณคอยแบบดูแลตัวเองด้วยนะ กินข้าวด้วย ไหวไหมตัวเองโอเคหรือเปล่า มีอะไรให้เขาช่วยไหม มันคือการเติมเต็มอะค่ะ ซึ่งจริงๆคุณจะไม่เลือกเขาก็ได้ เขารู้สึกแบบนั้นว่าตัวของคุณเองโหคุณก็ดูสวยดูหล่อดูเซ็กซี่ดูน่ารักและดูแพงขนาดนี้ คุณจะเลือกเขาจริงๆหรอ คุณจะชอบเขาจริงๆหรอ แล้วที่แน่นอนนะคะแม่หมอรู้สึกได้ว่า พลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่2อะตัวของคุณจริงๆค่อนข้างเป็นคนรักใครแล้วเปย์ด้วยนะคุณพร้อมโอนคุณพร้อมทุ่มเทคุณพร้อมดูแลชอบกระจัดประหยัดทำไมเป็น feel แบบนั้นไปเลยมันจึงทำให้เขารู้สึกว่าโหการมีคุณเข้ามานี่มันอบอุ่นจังคือในบางเรื่องที่เขามีความทุกข์ใจคุณพร้อมที่จะแบบไปอยู่ตรงนั้นคุณพร้อมช่วยคุณพร้อม take care เขารับรู้ถึงความอ่อนโยนที่ออกมาจากหัวใจของคุณลูกดวงได้เลยนะคะการมีคุณเข้ามามันคือการเติมเต็มสำหรับเขาทำให้คนที่หัวใจมันเหี่ยวแห้ง เฉื่อยชาไปเลยเนี่ยมันรู้สึกดีขึ้นค่ะนี่คือ energy ที่แบบเขากำลังจะสื่อสารกับคุณลูกดวงนะคะมาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จากนี้ไปในเมื่อเขารับรู้ถึงความรักความอบอุ่นจากคุณลูกดวงได้แล้วเนี่ยซึ่งเราอาจจะมองตาก็รู้ใจไม่ต้องพูดเยอะเนาะจะเป็นยังไงต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นไพ่อยากเล่าอะไรกับคุณลูกดวงนะคะ8เหรียญ2ถ้วย3เหรียญนะคะ The Strength โอ้โห เป็นความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งมากเลยค่ะคุณลูกดวง3ถ้วย อุ้ยขออนุญาตค่ะขออภัยด้วยนะคะอาจจะมีน้องเงาแงวมาประกอบฉากนิดนึงนะคะน้องอาจจะวุ่นวายนิดนึงนะคะนั่นคือน้องลีโอนะคะน้องลีโอมาให้กำลังใจแม่เหรอลูกมาดูกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะความสัมพันธ์นี้นะคะ congratulation นะแม่หมอรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้เป็นความสัมพันธ์ที่มีความกลมกลืนใดๆเกิดขึ้นนะคะในความอดทนของคุณในการพยายามที่จะมองหาความรักที่พร้อมมา support คุณจะได้เจอกับความรักที่เข้มแข็งจริงจังตั้งใจรักนะคะจากเขาคนนี้เขาคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกถึงความเข้มแข็งคุณไม่ต้องกลัวคุณไม่ต้องรู้สึกหวั่นไหวว่าเขาจะไปมีใครไหมคนอื่นๆจะเข้ามาไหมในความสัมพันธ์นี้คนคนนี้พร้อมจะ support และดูแลคุณลูกดวงกลับเหมือนกัน คุณโอนให้เขาเท่าไหร่เขาจะโอนให้คุณเท่านั้นนะคะ เขาจะพร้อมปกป้องดูแลคุณ ในอนาคตเนี่ยมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่2คุณอาจจะมีการมาคุยกันด้วยนะคะว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยยังไงดีเอ่ย เราอยากทำธุรกิจร่วมกันไหม อยากลงทุนมา เปิดร้านทำอะไรด้วยกันหรือเปล่า อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหรือไม่ เนื่องจากได้พลังงานของสามเหรียญ เป็นความรักที่มีกลิ่นอายของความเป็นเพื่อนด้วย การเป็น partner ในชีวิต การเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันในชีวิตนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นความรักที่แม่หมอรู้สึกแบบว่า เขาไม่ได้ดีแต่ปากว่าเขาอยากจะดูแลคุณอ่ะเขาโอนเขาดูแลเขาใส่ใจเขา support นะคะเขาพร้อมเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งแฟนเป็นทั้งความรักเป็นทั้งคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณนะคะในทั้งยามสุขและทุกข์สองเหรียญนะคะความสัมพันธ์นี้จะยังมีความเชื่อมโยงกันไม่มีการหายไปไหนใดๆจากกันทั้งสิ้นเขาจะพยายามประคับประคองคุณให้ดีที่สุดในอนาคตคุณอาจจะมีการวางแผนในการมาอยู่ร่วมกันในการใช้ชีวิตด้วยกันในการตกลงปรงใจที่จะสร้างบางอย่าง something ซึ่งกันและกันด้วยนั่นเองนะคะนี่คือพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะเรามาเจาะลึกล้วงใจของเขากันนะคะว่าหัวใจลึกๆของเขาอะอยากสื่อสารอะไรกับคุณลูกดวงตัวของเขาอะอยากบอกอะไรกับคุณลูกดวงบ้างนะคะว้าว I love you เขารักคุณลูกดวงนะคะเขารักคุณนะคะ It's time for me to heal now นะคะนะการได้เจอคุณคือแบบ มันคือการ healing จิตใจมันคือการเยียวยาหัวใจ มีเธอคนเดียวอยู่ในใจมีแต่เธอมีแต่เธอเสมอไปเป็นแบบนั้นเลยนะคะการเจอคุณคือยาขนานเอกที่มาเยียวยาหัวใจที่มันตายไปแล้วให้ได้กลับมาชุบชีวิตและดีขึ้นค่ะ I remember every detail of the day เขาจดจำทุกรายละเอียดของคุณลูกดวงได้นะคะคุณเป็นส่วนประกอบที่ดีที่สุดนะคะเขาอยากจะกลับมา in love กับคุณอีกครั้งหนึ่งเขารอแชทของคุณลูกดวงเขาย้อนไปดูแชทของคุณนะและนะคะ ถ้าเขาเห็นว่าคุณลูกดวงมีใครเขาพร้อมจะจากไปเด้อดังนั้นสาวๆถ้ารักเขาอย่าโป๊ะนะจ๊ะหนุ่มๆด้วยนะจ๊ะอย่ามีใครให้เขาเห็นนะความหวังดีความปรารถนาดีทุกอย่างนี้ถ้าเขาได้เห็นว่าคุณไม่ได้ให้กับเขาคนเดียวเขาจะไปจากคุณลูกดวงนะคะไพ่มันเตือนแบบนี้เลยนะดังนั้นคนคนนี้อาจจะมีความคิดมากมีความกังวลใจและน้อยใจแม่หมอรู้สึกถึงพลังงานของการได้ลงเอยกันสูงมากแล้วก็อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มมาสร้างครอบครัวหรือสร้างธุรกิจหรือเติบโตไปด้วยกันสำหรับไพ่กองที่2นี้ค่ะ พลังงาน energy ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะท่านอยากจะเตือนหรือสื่อสารอะไรกับคุณลูกดวงกันบ้างเรามาดูกันนะคะไพ่อยากบอกกล่าวหรือเล่าสิ่งใดเกี่ยวกับ energy นี้พลังงานนี้อุ้ยการได้เจอกันของคุณอาจจะเป็นพรอ่ะอาจจะเป็นพร จากองค์พระพิฆเนศนะคะไพ่องค์คณปติขนลุกนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเชื่อมโยงนำให้คุณกับเขาอะได้มาพบมาเจอกัน มารู้จักกันนะคะ คนคนนี้อาจจะมาจากสิ่งที่คุณเคยไปขอพรกับองค์พ่อนะหรือขอพรกับองค์พระพิฆเนศให้ได้ชัดเจนให้ได้รักกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเหมือนกับยังไงดีอะไม่เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่าง ดูแลซึ่งกันและกันเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ซึ่งกันและกันดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ลึกๆคุณอาจจะรู้สึกเปราะบางเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะ แต่แบบแม่หมอรู้สึกว่า เขาจะ in love อะเขาจะ appreciate ในหลาย ๆ สิ่งที่คุณลูกดวงให้ คุณทำดีกับเขาเท่าไหร่ เขาจะรู้คุณเขาจะตอบแทน ให้คุณมากเท่านั้น จะเป็นความสัมพันธ์ที่พระแม่โพสพนะคะ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะ โห จะบอกว่าคนได้เลือกไพ่กองเนี้ย คนรักจะทำให้คุณรวย จะดูแลคุณอย่างดี คุณจะมีกินมีใช้ไม่ขาดนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจะมีการมองการไกล มีการวางแผนเกี่ยวกับอนาคตเกิดขึ้นนะคะ ดีมากเลยค่ะ ได้ไพ่พระพรหมนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะนะอาจจะมีการรังสรรค์สร้างสรรค์ชีวิตดีๆ ให้แก่กันและกันนะคะ เขาคนนี้จะเป็นเหมือนคนที่เข้ามาแบบ ช่วยเหลืออะไรบางอย่างให้คุณลูกดวงอะนะนำจะเป็นความรักที่เขาจะใจดีกับคุณ จะมีการสร้างสรรค์สิ่งดีๆมอบให้แก่กันและกัน ความคนรักของคุณเขาเป็นคนที่แม่หมอมองว่าเขาเป็นคนดีอ่ะเขามีคุณธรรมในใจด้วยนะคะ เขาก็จะดูแลคุณลูกดวงเป็นอย่างดีนะ ความรักครั้งนี้อาจจะได้ครองเรือนหรือได้อยู่ด้วยกันในอนาคตในระยะยาว เป็นความสัมพันธ์ที่มาพร้อมกับการเงินที่ดีด้วยนะคะ เขาจะเปย์และ support คุณนะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัววางแผนในการอยู่ร่วมกันได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นการจะสวมแหวนกันอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณจริง ๆ ก็ได้ นี่คือพลังงานสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นั่นเองค่ะ ถ้าคุณลูกดวงรู้สึกว่าพลังงานนี้มันใช่เลยมันเป็นของคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานนี้ไปเป็นของคุณลูกดวงได้เลยนะ หรือสำหรับใครอยากติดต่อจองคิวส่วนตัวกับแม่หมอนะคะ สามารถส่งรูปคนรักคนคุยของคุณมาเช็ค energy มาเช็คพลังงานได้ก็ติดต่อจองคิวข้างล่างตรงนี้มาได้เลยค่ะ ขออวยพรให้ทุกท่านจงได้ลงเอยลงใจกับคนรักของคุณ กับความรักของคุณและขอให้ความรักครั้งนี้ทำให้คุณกับเขาได้มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันนานๆ เอาใจช่วยนะคะ พลังงานดีมากจริง ๆ ค่ะ